คนเยอะไงคนเยอะไงตื่นเต้นไง จะทำไงกับทิชชู่
ซ้ำก็ไม่หยิบออกมาทีเดียวให้หมดแล้ว อนุญาตนะครับ ทีมงานเขาบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำนะฮะกินน้ำก็กินจะซับเหงื่อก็ซับเหงื่อนะ
ครับผม แจกแจกทิชชู่
ครับ
เอาไหมครับไม่เอานะ
จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมีความมีความแปลกใหม่เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ผมก็อยากจะพูดนิดนึงว่า
อ่ะ
สำหรับความใหม่ของผมมันเหมือนเป็นการย้อนเวลา ยี่สิบสอง ปีที่พวกเราแบบไม่เคยได้เจอกัน
no no แดนแดนผิดผิด bullet แล้วครับ
ไม่ไม่ไม่นี่อยากพูดจริงๆพูดเสริมเข้ามา
อ๋ออ่ะ
เสริมเข้ามาเฉย
ได้ครับอ่ะแปลกใหม่ครับ
อันนี้ใหม่ <laughs> ใช่อยากพูดเฉยจริงๆแต่พูดแต่เมื่อวานแล้ว
โอเคอ่ะพูดเลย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 
ไม่ได้พูด ว่าเหมือนย้อนกลับไป ยี่สิบสอง ปีแล้วก็
ครับผม
มันมีสิ่งที่ที่ผมเองอยากทำมากๆนะครับก็คือ อยากเจาะหูมากเลย
อ๋อนี่นี่คือเจาะจริงๆเหรอ
ใช่ใช่
พี่นึกว่าเอาเกี่ยวไว้เฉย
ไม่ไม่เจาะเลยทิ่มเลย
ๆโอ้ไม่บวมเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่จะหูหลุด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เฮ้ยอยากสักมาตลอดชีวิตเลย
โอ้ เดี๋ยวนะ
ครับเยี่ยจะถูเดี๋ยวหลุด
มันเรื่องจริงสักอันไหมวะเนี่ย
ไม่แต่ว่าคือ เมื่อก่อนแม่ไม่อนุญาต
อ๋อ
อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นลุคที่เป็นลุคของผมที่คุณควรจะเห็นเมื่อ ยี่สิบสอง ปีนี้ ยี่สิบสอง ปีมาแล้ว แต่วันนี้แม่อนุญาตแล้วครับ ขอบคุณแม่นะครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้เราจะเติมเติมเต็มความฝันนิดนึง
ดีมาก
นะครับพี่มันก็เจาะคิ้วมาเหมือนกันใช่ไหม วิบวับเลยเนี่ย ใช่ไหม
นึกว่าไม่มีใครสังเกตเห็นซะแล้วพี่ก็เจาะหูมาเหมือนกัน
นี่
เลยหลุดหลุดไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะโอเค
นะครับผม
อ่ะเห็นไหมเนี่ยก็ไปพูดเรื่องอื่นเนี่ยพี่ลืมแล้วว่าจะพูดเรื่องอะไร
<laughs> ไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วความเป็นสไนเปอร์เนี่ยนะครับผม
อ่า
ทุกคนมองว่าเอ๊ะเธอรักคนอื่นจริงหรือเปล่าเรามาร้องให้ฟังเนี่ยแล้วรู้ได้ไงมีหลักฐานหรือเปล่าเมื่อวานนะฮะเมื่อวานนี้คนไม่เชื่อกัน
เมื่อวานเราก็ เราเปิดมาหลายหลักฐานเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เราก็เตรียมมาอีกคนละชุดกันนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะซ้ำ
มัน นะครับ ดูเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับมาดูว่าวันนี้
อ่ะ คนละชุดกันครับ ไม่น่าเชื่อว่ามีเยอะขนาดนี้
ใช่ครับไม่หมดครับมีเป็นตั้งวันนี้เราจะดูนะครับว่าทุกๆคนรักและคิดถึงเรามากขนาดไหนกันนะครับผมขอดูหลักฐานหน่อยนะฮะ
อะไร